สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน มาพบกับครูสุดารัตน์ ไกยมาตรหรือครูแตนนั่นเองค่ะ ในวิชา สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมวันนี้นะคะ ส่วนวันนี้ครูแตนจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ค่านิยมที่ดีของคนไทยคืออะไร คือสิ่งที่เรายึดถือคือคุณค่าจากบรรพบุรุษที่ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น คือความภาคภูมิใจในรากฐานของความเป็นไทย ที่ทั่วโลกยอมรับ วันนี้ค่านิยมไทยเหล่านี้หายไปไหน ด้วยสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป อาจทำให้ใครหลายคนละเลยค่านิยมไทยอันดีงาม ค่านิยมไทยที่หายไป นำมาซึ่งปัญหาต่างๆมากมาย ทำให้สังคมไทยอ่อนแอ เราจะไม่ปล่อยให้สังคมอ่อนแออย่างนี้อีกต่อไป เพราะเราคนไทยทุกคนจะร่วมกันสร้างประเทศให้เข้มแข็ง ด้วยค่านิยมไทยที่ดีงาม ที่เราควรตระหนักและยึดถือ เพื่อเป็นพลังที่สร้างสรรค์ให้คนไทยเข้มแข็ง และเป็นกำลังสำคัญให้ประเทศไทยเข้มแข็ง เจริญก้าวหน้าต่อไป รักชาติ ศาสน์ กษัตริย์ เสาหลักที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชาติไว้ ทั้งความภาคภูมิใจ รักในความเป็นไทย และการยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนของศาสนา และการเคารพต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เพื่อให้ชาติพัฒนาได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน ซื่อสัตย์ เสียสละ อดทน มีอุดมการณ์ในสิ่งที่ดีงามเพื่อส่วนรวม ค่านิยมจิตสาธารณะ คือสิ่งสำคัญที่เราควรยึดถือ มีความอดทน ควบคู่กับความซื่อสัตย์ไม่คดโกง พร้อมจะเสียสละเพื่อส่วนรวม และประโยชน์สาธารณะ กตัญญูรู้คุณ ลักษณะเด่นของคนไทยทุกยุคทุกสมัย ที่มีความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ ผู้ปกครอง ครูบาอาจารย์ และผู้มีพระคุณทุกคน ระเบียบวินัย เคารพกฎหมาย ผู้น้อยรู้จักเคารพผู้ใหญ่ เริ่มต้นจากความมีระเบียบพื้นฐาน อย่างความมีระเบียบในบ้าน การตรงต่อเวลา จนถึงการเคารพกฎจราจร การรู้จักหน้าที่ของตัวเองเพื่อเคารพผู้อื่น นำมาซึ่งการเคารพกฎหมาย ทำให้ทุกคนในสังคมอยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุข รักษาประเพณีที่ดีงามของไทย ประเพณีไทยที่สืบทอดกันมาช้านาน ภูมิปัญญาที่สะท้อนทั้งความอ่อนช้อย คติธรรม และการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างเกื้อกูล สามัคคี และปรองดอง ถือได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทุกคน ที่จะร่วมกันรักษาและสืบทอดคุณค่านี้ต่อไป ค่านิยมไทยที่เราควรตระหนักและถือปฏิบัติ เพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยให้เข้มแข็ง ไม่เพียงแต่เยาวชนไทยจะเข้าใจและปฏิบัติตามเท่านั้น แต่ผู้ใหญ่ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้ทุกส่วนในสังคม ร่วมมือกันผลักดันค่านิยมที่ดีให้เกิดขึ้น กระทรวงวัฒนธรรมพร้อมขับเคลื่อนการส่งเสริมค่านิยมหลัก ให้คนไทยทุกคน สร้างความเข้มแข็ง ด้วยค่านิยมอันดีงาม เพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยที่สงบสุข ปรองดอง และยั่งยืน
ยังไม่จบแค่นี้นะคะเด็กๆ เดี๋ยวครูแตนมีเพลงค่านิยมให้ฟังไปฟังกันเลยค่ะ
ค่านิยมดีๆต้องมีในหัวใจ ถ้าเรารักเมืองไทยจดจำไว้ให้ดี ต้องเอาดีให้ได้เกิดเป็นไทยทั้งที่ต้องคิดดีต้องทำดีต้องทำได้
หนึ่งรักชาติและศาสตร์กษัตริย์สองซื่อสัตย์มีอุดมการณ์สามรู้คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์
สี่ไฟหาความรู้มันศึกษาไม่เกียจไม่คร้านตั้งใจเพียรเขียนอ่านให้ดี
ค่านิยมดีๆต้องมีในหัวใจ ถ้าเรารักเมืองไทยจดจำไว้ให้ดี ต้องเอาดีให้ได้เกิดเป็นไทยทั้งที่ต้องคิดดีต้องทำดีต้องทำได้
ห้ารักษาวัฒนธรรมหกศีลธรรมต้องมีในใจเป็นผู้ให้ด้วยใจแบ่งปัน
7เรียนรู้ประชาธิปไตย8ต้องมีวินัยรวมกันต้องยึดมั่นกฎหมายบ้านเมือง
9ต้องมีสติทุกก้าวเดินไปตามรอยเท้าของพ่อ10ต้องเพียงและพอในหัวใจ
11เป็นคนเข้มแข็งไม่ยอมแพ้อำนาจบาดใหญ่12รักประเทศไทยรักส่วนรวม
ค่านิยมดีๆต้องมีในหัวใจ ถ้าเรารักเมืองไทยจดจำไว้ให้ดี ต้องเอาดีให้ได้เกิดเป็นไทยทั้งที่ต้องคิดดีต้องทำดีต้องทำได้ ค่านิยมดีๆต้องมีในหัวใจ ถ้าเรารักเมืองไทย จดจำไว้ให้ดี ต้องเอาดีให้ได้เกิดเป็นไทยทั้งที่ต้องคิดดี ต้องทำดี ต้องทำได้ ต้องคิดดี ต้องทำดี ต้องทำได้
สำหรับงานวันนี้ ให้นักเรียนเขียนค่านิยม 12 ประการ ลงสมุดวิชาสังคมนะคะ อย่าลืมทำงานส่งนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ